สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
อันนี้เราเปิด เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป
จำรหัสไม่ได้เหรอคะ
อะไรนะคะ
จำรหัสไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด ตัวนี้ที่เห็นเป็นคลื่นๆจะเป็นเฉพาะในวิดีโอนะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวเรามาเช็คสัมผัสให้ดู ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
เดี๋ยวโทร
อันนี้เป็น Oppo รุ่นอะไรคะ
เดี๋ยวเราให้ดูคุณภาพสีจอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใช้อย่างเดียว
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ตัวนี้ชาร์จไฟเข้า สองจุดศูนย์ สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได
มันเด้งออก
้ ปุ่มสั่นทำงาน แต่เราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้ากัน ตัวนี้สแกนนิ้วได้นะคะ
บอกว่าถือ
จะทำอยู่ที่สี่ร้อยค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายใหม่เนี่ยใช้เวลาทำ
ตัวนี้สแกนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ
แล้วแล้วแล้วพี่ถามอีกเครื่องนึงแล้วแล้วเครื่องเนี้ยเวลานั่นน่ะหน้าจอมันเหมือนมัน
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เวลาเข้าไปแล้วมันเหมือนมันเด้ง
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
กดเข้าไปเงี้ยเหมือนหน้าจอ มันเด้ง มันเด้งกลับที่เดิมอ่ะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
พี่อยากรู้ระหว่างสองสองเครื่องนี้จะทำเครื่องไหนดี
ฮัลโหล เช็คเช็ค
เดี๋ยวจอนอยากได้เครื่องไหน oppo เออแต่พี่ว่า oppo ดีกว่านะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
เนาะทำ oppo ไปเลยก็ได้ดิ
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล
เหมือนกันเนาะ
เช็คเช็ค
น้องสองเครื่องนี้อันนี้อันนี้รุ่นนี้ใหม่กว่าป่ะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลได้ยินไหม
เออพี่จะทำอันนี้ให้เลยก็ได้ เท่าไหร่นะน้องสี่ร้อย
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
เช็คเช็ค
ได้เครื่องนี้ใช่ป่ะ
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้
อืม ได้เครื่องนี้ งั้นพี่ทำเครื่องนี้เลยก็ได้
แฟลชใช้งานได
เนี่ยแล้วพี่พอล้างเครื่องปุ๊บแล้วเขาเรียกอะไรนะที่มันจะเข้าใช่เอาเอาทำใส่นี้ให้พี่ทีได้ปะ
้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คบันทึกเสียงกัน
เครื่องเนี้ย
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
ไม่ไม่ใช่พี่จะพออะไรนะ
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
มาพวก Google อะไรนี้จะต้องใส่
ฮัลโหลเช็คเช็ค
Gmail นี้ใช่ไหมคะเออแหละพี่ให้เอานี้ใส่ ให้พี่ที พรุ่งนี้ใช่ไหมคะต้องต้องมีนัดทำอะไรไหม
เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
เออเดี๋ยวให้น้องแล้วน้องอะไรนะเขาเรียก
บันทึกเสียงได้ยินนะคะเดี๋ยวเราจะมา
กด verify ให้พี่ด้วยได้ไหม
ค่ะแต่
เช็คลำโพงบน ลำโพงล่าง แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ
อีเมลกับรหัสผ่านต้องใส่เองนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
เข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ
เดี๋ยวพี่มาใส่ทีหลังน้องโหลดแล้ว
ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English
มีซิมอยู่นี่
press nine.
ลำโพงบนได้ยิน
ได้กี่ลูกให้น้องเขาไปเลย
ตรวจสอบข้อความที่
เดี๋ยวเราใส่นี้ได้ซิม
ตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ แต่ว่าต้องเอาแนบหูถึงจะดับ
หรือคุณต้องการยกเลิกทั้งสองบริการ กดสี่ได้เลยค่ะ
ลำโพงล่างใช้งานได้
ใครก็ใส่เลย
โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ